ขับไล่ ให้ศีล หิริโอตตัปปะอินทรีย์สังวร สติสัมปชัญญะสันโดษ บรรดาที่เป็นฝ่ายคู่บารมี แต่พอหัวโจกกับสมุนทั้งปวง เป็นพวกคนจร หมอนมิน เข้ามาหาจิตใจกิเลส ดังที่ได้พูดแล้ว ต้องเกลี้ยกล่อม แสวงหาเข้ามาและบำรุง ให้จิตใจกิเลสเนี่ย ก็คืออารมณ์ ดังได้กล่าวมาแล้ว สมุทัย ได้แทรกอารมณ์ เข้าสู่จิตของกิเลส ทางระบบสื่อสารทั้งปวง จะได้พูดถึงอารมณ์ต่อไปอีก เมื่ออารมณ์เข้าไปสู่จิตใจของกิเลส ทางระบบสื่อสารแล้ว สมุทัยก็ใช้อารมณ์นี้แหละ เป็นสะพาน ส่งกิเลส 1,500 ตัณหา108เข้าสู่จิตกิเลส เป็นทิวเป็นแถว และคุมไว้ในอำนาจ จะระบุถึง สักห้าจำพวก คือจำพวกที่หนึ่งมีชื่อว่ากามฉันทะ มีลักษณะอาการเป็นความพอใจรักใคร ในกาม กามนั่นคือรูปเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่น่าพอใจน่ารักใคร่ น่าปรารถนา ทั้งหลาย จำพวกนี้ ตามหลังอารมณ์ บางอย่างเข้ามา คืออารมณ์ที่มีชื่อว่า สุภนิมิต เข้ามาถึงจิตเมื่อใด เมื่อนั้นจิต จะปรากฏว่างดงาม น่าดูน่าฟังน่าดมน่าลิ้ม น่าถูกต้องไปเสียกันนะ จิตตนครจะเป็นเมืองงามไปทันที ด้วยสีสันวัณณะ ด้วยเสียงด้วยกลิ่นด้วยรสด้วยสิ่งถูกต้องทั้งหลาย นี่ก็กามฉันทะ ก็เข้ามาทันที ชาวจิตตนคร ก็พากัน ยินดีพอใจรักใคร่สนุกสนาน รื่นเริงกันทั้งเมือง บางก็เที่ยวดูการละเล่น เต้นรำนานาชนิด มีทุกแบบ ในใจเด็ก ไม่ว่าแบบไทยแบบฝรั่ง แบบแขกจีนยวนเขมรพม่ามอญ ว่าถึงแบบไทยก็มีพร้อม ไม่ว่าจะเป็นโขนละครลิเก หนังใหญ่หนังตะลุงหมอลำมูลำเรื่อง หมอลำซิ่ง ตลอดถึงหนัง ญี่ปุ่น ที่บัดนี้เรียกกันว่าภาพยนตร์ บางก็เที่ยวฟังการร้องรำทำเพลงดีดสีตีเป่าต่างๆมีดนตรีทุกแบบทุกชนิดทุกภาษา ในใจนี่มันเที่ยวไปเลย บางที ก็เที่ยว สูดดมกลิ่น สุคนชาตินานาชนิด ตลอดถึงสูด อากาศบริสุทธิ์ สะอาด จากที่ต่างๆ บางเป็นนักกิน ก็เที่ยวบริโภคอาหารที่เป็นโอชะนานาชนิด ในโภชนาคาร อันมีอยู่ทั่วไป บางก็แสวงหาสิ่ง สัมผัสที่ถูกใจ อันมีอยู่มากเช่นเดียวกัน ดังที่ได้พูดแล้วว่า อันรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะทั้งปวงในโลก ถ้าจะถามว่าอะไรเป็นยอด ก็ตอบได้ ตามคำของพระพุทธเจ้า เป็นยอดนั้น คือของสตรี เป็นยอดสำหรับ ผู้ชาย ผู้ชายเป็นยอดสำหรับสตรี เมื่อจิตตนครเป็นเมืองงามขึ้นด้วยอารมณ์ อันนี้ชื่อว่าสุภนิมิต ดังที่พูดมา ชาวจิตตนครคนก็พากันเพลิดเพลินยินดี ในความงาม คือในรูปเสียงเป็นต้น ตั้งแต่ฉลาดยอด ลงมา นี่แหละ คือที่เรียกว่ากามฉันทะ สามัญชน แม่พ่อสัก ย่อมมีกามฉันทะ อันเป็นของธรรมดา แต่ถ้าพ่อสักก็ปล่อยให้กามฉันทะ มีอำนาจรุนแรงเหนือความรู้สึก ผิดชอบชั่วดี ก็ผิด แม้กามฉันทะ จะเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ในสามัญชน แต่ก็เป็นสิ่ง ที่สามารถควบคุมบังคับ ให้อยู่ในขอบเขตได้ คือถ้าความพอใจรักใคร่ปรารถนาเกิดขึ้น ในสิ่งที่ ไม่สมควรก็ต้อง บังคับยับยั้งไว้ ไม่ปล่อยให้ดำเนินต่อไป เช่นนี้ จึงจะควร ทีนี้มาพยาบาท จำพวกที่สอง ที่มีชื่อว่าพยาบาทมีลักษณะ อาการเป็นความหงุดหงิดขัดเคืองโกรธแค้น เดือดดาล จนถึงมุ่งร้ายในบุคคล หรือสิ่งที่ไม่ชอบใจทั้งหลาย จำพวกนี้ ตามหลังอารมณ์ บางอย่างเข้ามาเช่นเดียวกัน คืออารมณ์ที่มีชื่อว่า ปฏิฆนิมิต แปลว่าเครื่องกำหนด หมาย เป็นที่น่าชัง เป็นที่ขวางตาขวางหู ขัดจมูกขัดลิ้น ไม่สบายกาย ไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง จิต ที่เคยเป็นเมืองงาม ก็จะกลายเป็นเมืองที่น่าเกลียดน่าชังไปทันที ด้วยสีสันวรรณะ เสียงกลิ่นรสสิ่งที่ถูกต้อง อารมณ์ทั้งหลาย ซึ่งปรากฏเป็นของปฏิกูล กระทบจิตใจไปทุกอย่าง ทีนี้ปฏิบัติก็เข้ามาทันที จิตก็พากัน หงุดหงิด ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือในทุกทุกสิ่ง ที่มีอยู่รอบตัว สุดแต่อารมณ์ที่ชื่อว่าปฏิฆนิมิต จะเข้ามาถึง สิ่งไหนแรงขึ้นมาก็พากันโกรธแค้นขัดเคืองเดือดดาล จนมุ่งร้าย ในบุคคลหรือสิ่งใด ทุกอย่างตรงกันข้าม กับอารมณ์ ที่ชื่อว่าสุภนิมิตเข้ามา บรรดาการละเล่นเต้นรำเป็นต้นว่าโขนละครหมอลำเรื่องลำโม หมอลำกลอนหมอลำซิ่ง ซึ่งเป็นอาหารอันโอชะของตา จะหายไปหมด จะปรากฏ เป็นความทะมึง ตึงเครียด แต่จะมีการเต้น ก็ไม่ใช่การเต้นรำทำเพลง แต่เป็นการเต้นเพื่อทำร้าย ด่าทอแทนเสียงขับร้อง การที่จะปฏิบัติ ต่อกันทางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ด้วยอำนาจของราคะ ก็กลายไป เป็นปฏิบัติต่อกันด้วยอำนาจของโทสะ จิตหรือจิตตนครก็กลายเป็นเมืองร้อน ด้วยไฟโทสะ อันที่จริง เมื่ออารมณ์ที่ชื่อว่าสุภนิมิตเข้ามา และกามฉันท์ ไปตามเข้ามาด้วยนั้น จิตหรือจิตตนครกลายเป็นเมืองที่งดงามสนุกสนาน เหมือนอย่างเต็ม ไปด้วยความสุข แต่ก็เป็นเมืองร้อนด้วยไฟราคะ เช่นเดียวกัน ผู้ที่พิจารณาจะมองเห็นมองรู้ได้ สมุทัยทรงอารมณ์ ทั้งสองนี้ เข้าไปสู่จิตหรือจิตตนครเสมอ และส่งกามฉันท์กับพยาบาท ติดตามเข้าไปทันที ซึ่งก็ได้ผล คือทำให้จิตนครหรือจิตลุกโพลง อยู่ด้วยไฟราคะบ้างไฟโทสะบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไป ความโกรธ เป็นของธรรมดา ที่ยังจะต้องมีอยู่ ในผู้เป็นสามัญชน แต่เมื่อความโกรธเกิดแต่ ไม่ควร ให้เลือกอยู่ เป็นความพยาบาท ควรพยายามทำใจให้ เพียงโกรธ แล้วก็มีหาย ส่วนที่จะโกรธอีกนั้น ก็ยังดีกว่า ให้เป็นความพยาบาท ผู้บริหารจิตทั้งหลาย ควรต้องฝึกจิต ให้เพียงแต่โกรธ ไม่ถึงพยาบาทเสียก่อน แล้วจึงฝึกแก้โกรธให้ลดน้อย ถึงหมดไปในภายหลัง นอกจากนี้ สมุทัยยังทำให้จิตนคร เป็นเมืองง่วงเหงา หลับไหลไปก็ได้ โดยส่งอารมณ์บางอย่างเข้าไป เช่นความเบื่อ ไม่ยินดี หรือความเกลียดคร้าน ความบิดแสสวย ความเมาอาหาร ความมีใจย่อหย่อน อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง เมื่ออารมณ์ดังกล่าวเข้าไปถึงจิตตนคร จำพวกที่สาม อันมีชื่อทินามิทะ ซึ่งมีอาการ ง่วงมึนเคลิ้มเคลิ้ม จะติดตามเข้าไปทันที จิตนครหรือจิตที่เคยรื่นเริง หรือตึงเครียด จะกลายเป็นเมืองง่วง หรือหลับไปทันที ไม่เช่นนั้น ก็ห่อเหี่ยวเกียจคร้าน คล้ายๆกับเวลาที่ใครๆนั่งฟังครูอธิบาย หรือฟังหลวงตาพูด มักจะง่วง แบบกิเลสมักจะง่วง ดูได้ทันที ความง่วงมักจะแอบหลัง ความสงบเข้ามา เวลานั่งฟังเทศน์ ฟังสอน จิตมัก สงบจากเรื่องต่างๆเมื่อสงบ จิตก็มัก รวมแคบเข้ามา ดุจตะเกียงลิง เป็นโอกาสให้ความง่วงรอบเข้ามา ทำให้งุบงับ สับประงกทันที จิตสว่างขึ้น กว้างขึ้นเมื่อใด ความง่วงถอยหนี แต่สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นี้ ก็ไม่ทิ้งโอกาสเช่นนี้ มันก็รีบส่งอารมณ์เข้าไปอีกอย่างหนึ่ง คือความฟุ้งซ่านแห่งจิต แห่งใจ ส่งตามจิตเข้าไป และส่งตามไปด้วย จำพวกที่สี่ ซึ่งมีชื่อว่า อุทธัจจะกุกุจจะ มีลักษณะอาการ เป็นความฟุ้งซ่าน รำคาญใจว่านั่นเอง จิตนครหรือจิตก็กลายเป็น เมืองฟุ้งไปทันที จะฟุ้งอย่างไร ให้คิดเทียบเอาเอง กับเวลาที่ มีลมแรง พัดฝุ่นคุ้งไปทั้งหมด ไม่ใช่แต่เท่านี้เลย จิตนี่ยังต้องเผชิญกับอารมณ์อีกอย่างหนึ่ง คือธรรม ที่เป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉา ความสงสัยลังเลไม่ตกลงได้ แล้ววิจิกิจฉาก็จู่โจมเข้ามาทันที วิจิกิจฉานี่เป็นจำพวกที่ห้า มีลักษณะเป็นความลังเลแบบกิเลสนั่น สงสัยไม่แน่นอนจริง เมื่อเข้ามาถึงจิตกิเลสแล้วก็กลายเป็น เมืองแห่งความสงสัยลังเล ทุกคนพากัน ลังเลไม่แน่ใจว่า จะทำอย่างไรดี สมุทัยชอบใจ ที่ได้เห็นจิตนครมีอารมณ์และอาการต่างๆดูเป็นที่สับสนโอลหม่าน เดี๋ยวก็อย่างนั้นเดี๋ยวก็อย่างนี้ และสมุทัย กลัวน้ำ กลัวธรรมเลย สมุทัยกลัวธรรมบางข้อ วิจิกิจฉานี่ มันกลัวโยนิโสมนสิการเด้อเรียกว่าธรรมบางข้อ ในแก่ความทำไว้ในใจ โดยเจ็บคาย ถ้าทำไว้เข้าไปสู่จิตนครเนี่ยพวกอารมณ์ทั้งปวงก็หมดอำนาจ จิตนครนี่จะเป็นเมือง สุขสงบขึ้นทันทีฉะนั้นสมุทัยเนี่ย จึงพยายามใส่อโยนิโสมนสิการ อะไหน ตอนต้นโยตอนนี้อะ โยนิโสมนสิการได้แก่ความทำไว้ในใจ โดยไม่แยกคาย เข้าไปในอารมณ์ทุกอย่าง อารมณ์เหล่านั้นจะกระด้าง แข็งแรงขึ้น เป็นชนวนนำนิวรณ์ขึ้นมาแทนที่ อโยนิโสมนสิการนี่เป็นสมุนสำคัญ ของสมุทัยอีกผู้หนึ่ง การทำไว้ในใจโดยแยกคาย คือการพิจารณา เรื่องราวของจิต คืออารมณ์ให้แยกคาย คือให้เห็น ผิดถูกชั่วดี ควรไม่ควรอย่างไร กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ การมีเหตุผล ในการรับอารมณ์ เมื่อ อารมณ์เกิดขึ้น ก็ให้สามารถ ทำใจพิจารณาอย่างแยกกาย ไม่ปล่อยให้รุนแรง ไปตามกำลัง โดยไม่ต้านทาน ให้อ่อนลง ด้วยอำนาจการพิจารณา ให้แยกคายเลย ฉะนั้นผู้บริหารจิตทั้งหลายควรฝึกจิต ให้รู้จักคุ้นเคย กับการ ทำไว้ในใจโดยแยกคาย คือให้มีโยนิโสมนสิการเสมอ จะสามารถพาจิตใจตนเองให้พ้นอำนาจของสมุทัย พ้นจากอโยนิโสมนสิการได้ ผลก็คือจะมีความสุขสงบ ในใจไม่มากก็น้อย นะ วันไหน เอานั่งภาวนาพิจารณาพิจารณาทำจิตต ภาวนาพิจารณาเขา